ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ดวลแข้งสำรอง อาร์เซนอลบุกถิ่นเลสเตอร์ อิเฮียนาโชวัดซากาศึกคาราบาวครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลเตรียมส่งบูคาโยซาก้าลงล่าตะข่าย เกมบุกถิ่นจิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้ ที่จะใช้เคเลชี อิเฮียนาโชนำปีสกอร์ ซึ่งคาดว่าทั้งสองทีมจะพักแข้งหลัก แล้วเปิดทางให้ตัวสำรองลงวาดลวดลายข่มแข้งในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพรอบ 3 วันพุธที่ 23 กรกฎาคม เวลา 1:45 น.ปรีวิวฟุตบอลคาราบาวคัพรอบ 3 เลสเตอร์ซิตี้ปะทะอาร์เซนอลสนามคิงเพาเวอร์สเตเดียม จิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์เปิดฤดูกาลใหม่ด้วยการชนะรวด 2 นัด ล่าสุดอัดเบอร์ลี่ 4-2 ในลีก แต่นัดนี้แม้เจอกับทีมในพรีเมียร์ลีกด้วยกัน แบรนแดน ล็อดเจอร์พร้อมปรับทีมใหม่ให้ตัวหลักได้พักตามฟอร์ม ทั้งแดนนี่วอร์ดนายทวารเวล จะได้เฝ้าเสาแทนแคสเปอร์ชไมเคิลแนวรับมีเวสมอร์แกน จอมเก่าที่หายเจ็บลงสนาม เนื่องจากจอห์นนี่อีแวนส์ยังไม่พ้นโทษแบน แดนกลางเป็นโอกาสที่เจมส์แมดิสันจะกลับมาเรียกความฟิตหลังหายเจ็บสะโพก ส่วนแนวรุกนำโดยเคลิชี อิเฮียนาโชแทนเจมี่วาร์ดี้ด้วยสถิติที่โดดเด่นในบอลถ้วยนี้ ปืนใหญ่อาร์เซนอลฟอร์มดีเช่นกันในลีก โดยมิเกลอาร์เตต้าเชือดเวสต์แฮม 2-1 ในลีกนัดล่าสุด พร้อมปรับทัพใหม่ในบอลถ้วยให้ดาวิดลุยส์กลับมาช่วยแนวรับกับวิลเลียมซาลิบา แดนกลางและหน้ามีโจวิลล็อก โมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ นิโคล่าเปเป้ และเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย ได้ลงตัวจริงทั้งหมด แต่กุนซือชาวสเปนอาจจะให้หัวหอกตัวเก่งอย่างปีแอร์เอมริกโอบามยอง และอเล็กซองลากาเซตนั่งสำรองไว้เพื่อสถานการณ์ฉุกเฉิน รายชื่อนักเตะที่คาดว่าจะลงสนามตัวจริง เลสเตอร์ซิตี้ แดนนี่วอร์ด เจมส์จัสติน เวสมอร์แกน คักลาโซยุนชู ลุคโทมัส ฮัมซาชาวรี นอมปาลิสเมนดี เดมไรเกร เจมส์แมดดิสัน มาร์คอัลไบรตัน เคเลชี อิเฮียนาโช อาร์เซนอล แมตต์เมซี่ เซริกโซอาเรส วิลเลียมซาลิบา ดาวิดลุยส์ ร็อบโฮดิง เซียดโคลาซินัต โมฮัมเหม็ดเอลเนนี มัตเตโอเกนดูซี นิโคลาเปเป้ เอ็ดดี้เอ็นเคเทีย บูคาโยซากา ผู้ตัดสินปีเตอร์แบงส์ มิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลอธิบายถึงเหตุผลที่เขาตัดสินใจยังไม่เลือกใช้งานวิลเลียมซาลิบาปราการหลังอนาคตไกลชาวฝรั่งเศสใน 2 เกมแรกของฤดูกาลใหม่ เขากล่าวว่าผมคิดว่าวิลเลียมกำลังทำได้ดีกำลังปรับตัวเข้ากับประเทศใหม่ ปรับตัวเข้ากับสโมสรของเรา และเราต้องจำไว้ว่าฤดูกาลที่ผ่านมากับจำนวนอาการบาดเจ็บที่เขาได้รับ เขาจะเป็นนักเตะที่สำคัญมากๆกับอนาคตของเรา และบางครั้งมันต้องใช้เวลา และเราต้องเคารพในเรื่องนั้น นอกจากนี้ทางอาร์เตต้ายังมองว่าการที่ตอนนี้ทีมมีปราการมากประสบการณ์อย่างดาวิดลุยส์ในทีมจะเป็นผลดีกับทั้งซาลิบาและกาเบรียลมากันเยสสองปราการหลังอนาคตไกลของทีม เขากล่าวเสริมว่าผมคิดว่าดาวิดจะเป็นต้นแบบที่ดีสำหรับพวกเขาทั้งในฐานะของบุคคลและนักเตะและทุกอย่างที่เขาประสบความสำเร็จในเกมผมคิดว่าพวกเขาโชคดีที่มีเขาอยู่ เมื่อถูกถามว่าเขาจะมีการ rotation นักเตะในเกมคาราบาวคัพกับเลสเตอร์คืนนี้หรือไม่ อาร์เตต้ากล่าวว่าเราจะลงเล่นในรายการคาราบาวคัพอย่างจริงจัง นั่นคือเรื่องที่แน่นอน เห็นได้ชัดกับโปรแกรมที่เรามีจำนวนเกมที่เราต้องการเล่น มันเป็นเรื่องยากมาก แต่เราจะดูกันไปแบบวันต่อวัน มาดูกันว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งไหนเมื่อถึงวันพุธ ในความพยายามที่จะจัดทีมให้แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ และชนะในเกมนี้ในช่วง 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมา ผมคิดว่ารายการนี้ดูมีความสำคัญมากขึ้น มีเพียงสโมสรเดียวที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและปล่อยทีมที่เหลือให้ผิดหวัง ทุกคนต่างต้องการคว้าแชมป์และคุณเห็นว่าในช่วง 2-3 ปี แต่ละสโมสรจัดทีมที่แข็งแกร่งมากขึ้น เดวิดออสตินนักข่าวดังจากดิแอธเลติกอัปเดตตลาดซื้อขายของอาร์เซนอลในรายการของเขาว่า อูอาและปาเตยังคงเป็นเป้าหมายสำคัญในการเสริมแกร่งแดนกลางของอาร์เซนอล พวกเขากำลังพยายามที่จะคว้าหนึ่งหรือทั้งสองคน และพวกเขายังมีเป้าหมายสำรองอีกด้วย ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะมีการปล่อยนักเตะส่วนเกินออกไปเพื่อเคลียร์พื้นที่ และความเต็มใจของเจ้าของสโมสรในการลงทุนครั้งนี้สำหรับการเจรจากับลียงนับเป็นเรื่องยากโดยเฉพาะโอลาสประธานสโมสรลียงนั่นทำให้บางอย่างรอบตัวอูอานั้นมีความซับซ้อนมากขึ้น ในทางกลับกันเอดูมีความสัมพันธ์ที่ดีกับจูนินโยผอ.เทคนิคของลียงและอูอามีเอเจนซี่เดียวกันกับมิเกลอาร์เตต้าแต่จากคนที่ผมได้คุยมีความคิดว่าเป็นไปได้มากกว่าที่อาร์เซนอลจะได้หนึ่งในสองคนนี้และดูเหมือนว่าปาเตจะมีโอกาสมากกว่าเนื่องจากนักเตะมีค่าฉีกสัญญาที่ระบุตัวเลขไว้ชัดเจน นอกจากนี้เขายังได้รับข้อมูลว่าริสเนลสันได้รับไฟเขียวให้สามารถย้ายทีมได้ด้วยสัญญายืมตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ เวสต์แฮมยูไนเต็ดออกมาแถลงอย่างเป็นทางการเดวิดมอยส์กุนซือของทีมพร้อมด้วยนักเตะของทีมอีก2คนตรวจพบว่ามีเชื้อโควิด -19 ก่อนเกมที่พวกเขาจะลงพบกับเฮาซิตี้ในคาราบาวคัพรอบ 3 คืนวันอังคาร อาร์เซนอลเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีความเสี่ยงเนื่องจากลงเล่นกับเวสต์แฮมไปเมื่อคืนวันเสาร์แต่ผลการตรวจของทางอาร์เซนอลเมื่อวันจันทร์มีผลเป็นลบทั้งหมด เทเลกราฟเปิดเผยว่าอาร์เซนอลมีโอกาสที่จะพลาดได้ตัวฮุเซมอูอาเนื่องจากเวลานี้มีทีมในระดับแชมเปี้ยนลีกพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอซื้อกองกลางวัย 22 ปีรายนี้ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดนักเตะซัมเมอร์ ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวดังชาวอิตาเลียนอัปเดตว่าอาร์เซนอลกำลังทำงานในการขายและปล่อยยืมนักเตะบางส่วนออกจากทีมแล้วเราจะรอดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับกองกลางคนใหม่ ESPN ออกมาโต้ข่าวที่ทางเลกิประบุว่ามัตเตโอ เกนดูซี่ขอขึ้นบัญชีขายกับอาร์เซนอลว่าไม่เป็นความจริงแม้ว่าอนาคตของกองกลางเมืองน้ำหอมวัย 21 ปีในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมยังไม่ชัดเจนก็ตาม ESPN ประจำประเทศอุรุกวัยเปิดเผยว่าแอตเลติโกมาดริดใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงในการดึงตัวลูคัส ตอเรล่า กองกลางร่างเล็กของอาร์เซนอลไปเสริมทัพโดยเหลือรายละเอียดอีกเพียงเล็กน้อยสกายสปอร์ตเปิดเผยว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ยังคงมีการเจรจาเพื่อคว้าตัวโฟลารินบาโลกันกองหน้าดาวรุ่งของอาร์เซนอลซึ่งทีมปืนใหญ่ต้องการค่าตัวนักเตะราว 10 ล้านปอนด์ Goal.com เปิดเผยว่าโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ได้รับข้อเสนอจากกาลาตาสรายและแทบซอนสปอร์สองทีมดังจากลีกตุรกีและเอเย่นของนักเตะตอนนี้ก็อยู่ที่ตุรกีอย่างไรก็ตามตัวเอลเนนี่ยังไม่ได้ตัดสินใจอนาคตของเขากับอาร์เซนอล คีแรนเทียนี่และโซคราติสปาปัสทาทูโปลอสจะสามารถกลับมาซ้อมได้ในสัปดาห์นี้เอมิลสมิธโรต้องใช้เวลาอีก10วันในการกลับมาซ้อมกับทีม จากภาพการซ้อมของอาร์เซนอลก่อนที่จะไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ในศึกคาราบาวคัพคืนวันพุธนี้ มีเพียงข่าวจากคอบไฮนายทวารทีมชาติเอสโตเนียวัย 18 ปีที่เป็นนักเตะจากทีม U23 ที่ลงซ้อมกับนักเตะชุดใหญ่ ดังนั้นคาดว่ามิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลจะให้โอกาสกับผู้เล่นสำรองที่ยังไม่ค่อยได้รับโอกาสได้ลงเล่นในช่วง 2 เกมแรกได้โชว์ผลงานบ้างอาทินิโคล่าเปเป้เอ็ดดี้เอ็นเคเทียโจวิลล็อกและรีสเนลสัน Official อาร์เซนอลปล่อยมาร์คแม็กกินเนสปรากหลังดาวรุ่งวัย 19 ปีไปให้กับสโมสรอิปวิชทาวน์ ทีมในระดับลีกวันยืมตัวไปใช้งานโดยทางแม็กกินเนสได้โอกาสลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นกับ MK Dons และเขาเป็นคนโขกประตูให้ทีมนำ 3-1 ในเกมนั้น และนับเป็นดาวรุ่งรายที่ 5 จากทีมอะคาเดมี่ต่อจากแช็คเมดเรย์เทรคอยส์ แมตต์สมิธและไทริสจอห์นจูนที่ถูกส่งมาหาประสบการณ์ในลีกวันและ 4 คนก่อนหน้านี้ก็กำลังทำผลงานกันได้ดี ความหวังจะได้ตัวโทมัสปาเต้ของปืนใหญ่อาร์เซนอลมีเพิ่มขึ้นมาภายหลังมีข่าวแอตเลติโกมาดริดแสดงความสนใจอยากได้ตัวลูคัสตอเรล่า ทีมปืนใหญ่มีข่าวมาได้สักระยะว่าต้องการตัวปาเต้เข้ามาช่วยเพิ่มศักยภาพในแดนกลางของทีมของมิเกลอาร์เตต้า ล่าสุดรายงานข่าวเปิดเผยว่าเดียโก้ซิเมโอเน่กุนซือทีมตราหมีเป็นแฟนตอเรล่าอยากได้ตัวมาร่วมทีม ถือเป็นเรื่องดีเมื่ออาร์เซนอลจะได้นำตัวมิดฟิลด์ทีมชาติอุรุกวัยผูกพ่วงพร้อมเงินจำนวนหนึ่งไว้ในข้อเสนอซื้อตัวปาเต้ สำหรับตอเรล่ายังไม่มีโอกาสเล่นให้ทีมปืนใหญ่ในซีซั่นนี้และกำลังพยายามต่อสู้พาตัวเองกลับมาสู่ทีมตัวจริงอีกครั้ง นับตั้งแต่หายจากอาการบาดเจ็บเมื่อปลายซีซั่นที่ผ่านมา ส่วนความพยายามในการปิดดีลปาเต้นั้นอาร์เซนอลไม่พร้อมจ่ายค่าตัวตามเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาที่ทางทีมตราหมีตั้งเอาไว้ที่ 45 ล้านปอนด์แม้เจ้าตัวเองก็มีความสนใจอยากจะย้ายมาเล่นในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมก็ตาม อัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะลีกดังยุโรป Official อัลบาโร โมราต้าหัวหอกเลือดกระทิงดุของแอตเลติโกมาดริด ย้ายกลับไปเล่นให้ยูเวนตุสด้วยสัญญายืมตัว1ซีซั่นโดยมาลายอมจ่ายเงิน 10 ล้านยูโรเพื่อเป็นค่ายืมตัวพร้อมถือออปชั่นซื้อขาดช่วงซัมเมอร์ปีหน้าในราคา 45 ล้านยูโร Official อาร์ตูโร วิดาลกองกลางจอมเก่าทีมชาติชิลีย้ายจากบาร์เซโลนาซบอินเตอร์มิลานแบบไร้ค่าตัวโดยเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นจูเซปเป้เมอัสซาเป็นเวลา 2 ปีพร้อมออปชั่นเซ็นเพิ่มอีกปีขณะที่บาร์ซ่ามีเงื่อนไขที่จะได้เงินโบนัส 1 ล้านยูโรขึ้นอยู่กับฟอร์มการเล่นของนักเตะ Official จอร์ดอน ไอฟ์อดีตปีกลิเวอร์พูลย้ายจากบอร์นมัธซบดาร์บี้เคาน์ตี้แบบไร้ค่าตัวโดยเซ็นสัญญาร่วมทัพแก่เขาเหล็กเป็นเวลา 2 ปี Official อตาลันตาคว้าตัวแซมลัมเมอร์สกองหน้าชาวดัตช์มาจาก PSV ไฮโฮเฟนด้วยสัญญายาว 5 ปีค่าตัว 9 ล้านยูโร Official อาร์เบไลป์ซิกคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ซอลลอตกองหน้าร่างยักษ์ทีมชาตินอร์เวย์มาจากคริสตัลพาเลซภายใต้สัญญายาว 5 ปีค่าตัว 22 ล้านยูโร บวกโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก 4 ล้านยูโร ลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงกับวัตฟอร์ดได้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับการคว้าตัวอิสมาอิลาซาปีกจอมพลิ้วทีมชาติเซเนกัลมาร่วมทัพที่ราคา 36 ล้านปอนด์ นอกจากนี้หงแดงยังมีการติดต่อทาบทามคิเลียน เอ็มบัปเป้ดาวยิงซูเปอร์สตาร์ของปารีสแซงต์แชร์กแมงอย่างต่อเนื่อง โดยหวังที่จะดึงเจ้าตัวมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า แต่อาจจะต้องแย่งชิงกับเรอัลมาดริดที่หวังสอยยอดหัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสวัย 21 ปีมาสู้ศึกฤดูกาลหน้าเช่นกัน ข่าวจากเลอกิฟ อย่างไรก็ตามโจนาธานจอห์นสันผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดซื้อขายนักเตะในฝรั่งเศสเชื่อว่าเอ็มบัปเป้น่าจะเลือกเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดมากกว่าย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลหรือเรอัลมาดริดข่าวจากสกายสปอร์ต แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มเจรจากับบาร์เซโลนาแล้วถึงความเป็นไปได้ในการยืมตัวอุสมานเดมเบเล่ปีกจรวดชาวฝรั่งเศสมาใช้งานทว่าบาร์ซ่าต้องการขายขาดเท่านั้นข่าวจากเดลี่เรคคอร์ด โชเซ่ มูรินโญ่ผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอสเปอร์ไม่มีความสนใจที่จะดึงเจสซี่ลินการ์ดกองกลางดาวดังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมก๊วนถึงแม้สัปดาห์ก่อนไก่เดือทองมีข่าวเกี่ยวโยงกับมิดฟิลด์วัย 27 ปีก็ตามข่าวจากแอตเลติก ท็อตแนมฮอสเปอร์กำลังเจรจากับอินเตอร์มิลานเกี่ยวกับเรื่องขอซื้อตัวมิลานสครีเนียเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งทีมชาติสโลวาเกียแต่จะไม่มีการยื่นซื้อในวงเงินที่สูงถึง 60 ล้านยูโรตามที่งูใหญ่เรียกร้องโดยพวกเขาได้มองรูเบน ดิอาสกองหลังเบนฟิก้าเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ข่าวจากฟาบิโซ โรมาโน พร้อมกันนั้นไก่ทองได้เล็งอาคาดิอุส มิลิกหัวหอกเลือดโปของนาโปลีเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเสริมแนวรุกหลังจากมิลิกประสบความล้มเหลวในการปิดดีลย้ายซบ RS โรมาโดยเอเย่นของดาวยิงวัย 26 ปีเตรียมเปิดโต๊ะเจรจากับสเปอร์ที่กรุงลอนดอนวันนี้ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน อาร์เซนอลอาจจะตัดสินใจทำเงินจากการขายอเล็กซอง ลากาเซตหัวหอกเฟรนช์แมนในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อเอาไปล่าตัวฮุสเซม อูอาแข่งเนื้อหอมโอลิมปิกลียงข่าวจากอินดิเพนเดนต์ เซาท์แฮมป์ตันแสดงความสนใจที่จะยืมตัวทอมเดวิสกองกลางเอเวอร์ตันมาใช้งาน1ซีซั่นพ่วงออปชั่นซื้อขาด ทว่าท็อฟฟี่สีน้ำเงินอยากขายขาดในช่วงซัมเมอร์นี้เลยมากกว่าข่าวจากสกายสปอร์ต เรอัลโซซิดาดประกาศขายดีเอโก โยเรนเต้เซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งเลือดกระทิงดุให้กับลีดยูไนเต็ดเรียบร้อยโดยคาดว่าปราการหลังวัย 27 ปีมีค่าตัวราว 25 ล้านยูโรข่าวจากเรอัลโซซิดาด นอกจากนี้ยุงทองยังเล็งสอยแดเนียลเจมส์ปีกเลือดเวลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมก๊วนหลังจากที่เห็นนักเตะสอบแววเป็นส่วนเกินในทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดข่าวจากเดลี่สตาร์ ฟูแล่มใกล้ที่จะตัวมาลอนเซนเตอร์แบ็กเลือดแซมบ้าของซาซูโอโลมาร่วมก๊วนหลังตกลงสัญญาส่วนตัวกับนักเตะได้เรียบร้อยโดยคาดว่าค่าตัวของปราการหลังวัย 25 ปีอยู่ที่ 15 ล้านปอนด์ ข่าวจากสกายสปอร์ต หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ